คำแถลงการข่าวชมรมรักษ์มุกดาหาร โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร เรื่องการตื่นตัวของพี่น้องประชาชนในการปกป้องผลประโยชน์สาธารณะคือการต่อสู้กับเงามืดของกลุ่มทุนสีเทา ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมในฐานะประธานชมรมรักษ์มุกดาหารขอแถลงต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารและประชาชนไทยทั้งประเทศว่าสถานการณ์ทางสังคมการเมืองและเศรษฐกิจในปัจจุบันได้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางและวิกฤตศรัทธาต่อกลไกรัฐอย่างน่าห่วงกังวลภายใต้ความสั่นคลอนนี้กลุ่มทุนสีเทาและนักธุรกิจที่อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายได้ฉวยโอกาสเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบใช้เงินตราและอิทธิพลปกปิดความผิดสร้างอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายและบ่อนทำลายระบบนิติรัฐที่ประชาชนร่วมกันสถาปนามา การละเลยบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐบางรายไม่เพียงทำให้ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบราชการแต่ยังเป็นการบั่นทอนหลักฐานของประชาธิปไตยที่ตั้งอยู่บนหลักการว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนความอ่อนแอเช่นนี้เปิดทางให้กลุ่มผลประโยชน์และทุนสีเทาเข้าครอบงำทรัพยากรของชาติอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายทั้งยังทำให้สังคมโดยรวมตกอยู่ในวงจรของความไม่เป็นธรรม ข้าพเจ้าและชมรมรักมุกดาหารขอประกาศเจตนารมณ์ที่จะเป็นกำปั้นเหล็กของประชาชนที่จะยืนหยัดตรวจสอบเร่งรัดและกดดันให้หน่วยงานของรัฐทุกระดับตลอดจนเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายต้องปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตโปร่งใสและยึดมั่นในหลักนิติธรรมข้าพเจ้ายืนยันว่าประชาชนมิได้เป็นเพียงผู้เฝ้ามองเหตุการณ์แต่ประชาชนคือเจ้าของประเทศและมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของส่วนรวมด้วยตนเอง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 256ได้กำหนดสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของประชาชนไว้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะมาตรา 41 มาตรา 50 และมาตรา 53 บัญญัติให้ประชาชนและชุมชนมีสิทธิในการติดตามตรวจสอบเสนอข้อร้องเรียนและฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะนี่มิใช่เพียงสิทธิหากแต่เป็นหน้าที่ของพลเมืองที่ดีที่ต้องร่วมกันพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ในขณะเดียวกันมาตรา 53 แห่งรัฐธรรมนูญยังย้ำถึงภาระหน้าที่ของรัฐที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยปราศจากการเลือกปฏิบัติอีกทั้งมาตรา 57 มาตรา 58 และมาตรา 59 ได้ระบุให้รัฐต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่มิใช่ความลับเพื่อให้ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมและตรวจสอบการดำเนินนโยบายต่างๆโดยเฉพาะนโยบายที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นอันเป็นหลักฐานของคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ชมรมรักมุกดาหารได้รับข้อมูลและข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารที่ไม่ยอมจำนนต่ออิทธิพลใดๆไม่ว่าจะเป็นการคุกคามทางอำนาจเงินตราหรือเครือข่ายผลประโยชน์กลุ่มทุนสีเทาที่พยายามสยายใช้เงินตราและผลประโยชน์ปีกปิดปากและกดทับเสียงของประชาชนพวกเราจะยืนหยัดต่อสู้ด้วยหลักการความมุ่งมั่นและการเสียสละเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของส่วนรวมโดยไม่เกรงกลัวต่ออำนาจเถื่อนและการแทรกแซงใดๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้าเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนให้ตื่นตัวทางการเมืองใช้สิทธิและหน้าที่ของตนในการปกป้องบ้านเมืองอย่าเพิกเฉยต่อการทุจริตและการบิดเบือนอำนาจของกลุ่มทุนสีเทาเพราะการเพิกเฉยคือการปล่อยให้ความอยุติธรรมเติบโตและกัดกร่อนสังคมของเราข้าพเจ้าให้ทุกท่านยืนหยัดร่วมกันสร้างพลังของประชาชนเพื่อรักษาความยุติธรรมและปกป้องอนาคตของลูกหลานไทยที่จะเติบโตขึ้นในแผ่นดินที่เท่าเทียมและเป็นธรรม นี่มิใช่เพียงการต่อสู้เพื่อวันนี้หากแต่เป็นการต่อสู้เพื่อวันข้างหน้าเพื่อประเทศชาติที่ยั่งยืนและเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ไม่ยอมศิโรราบต่ออิทธิพลอธรรมใดๆด้วยความเคารพและศรัทธาต่อพลังของประชาชน ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหาร วันที่ 27 สิงหาคม 2568